โอเคครับ quest ต่อไปก็เพิ่งที่ได้รับมาเลยนะ เพราะว่าผมจะไล่จากบนลงล่างของตรงนี้นะครับ Kill the bandit leader located at Niheim นะ ไป เหมือนจะเคยไปแล้วนี่เนาะ มันคุ้นไหม
Most bandits are cowards.
เหมือนเพิ่ง
Seem to be braver than most.
ทำมาเองนะ โอเคไปนี่เปล่า ไม่ใช่ มีของใหม่ มีเติมมาเรื่อยๆ แล้วอยู่ไหนล่ะหัวหน้า ดูในแผนที่แล้วไม่มีสัญลักษณ์แสดงว่าเป็น quest ที่เราทำไปแล้ว แล้วคงต้องรอเวลาหรือไม่ก็อาจจะทำซ้ำไม่ได้อย่างนี้ งั้นเดี๋ยวไปทำ quest อื่นก่อนแล้วกันนะ โอเคไปศึกษามาแล้วครับ ไอ้ตรงนี้คือเป็น bug อ่ะ เพราะเราเคยฆ่าไปแล้ว เพราะนั้นเราก็แก้ได้โดยกดลูกหนอนนะ ตรงนี้ให้ใส่คำสั่ง set state bq 10 100ป่ะ เอ๊ะเหมือนจะไม่ใช่ โอเค 01 นะไม่10 bq 01 100 โอเค ไม่มี error แล้วก็กดลูกศรออก complete เลย <laughs> ไปเอา bounty จากอันนั้นอีกทีหนึ่งที่เดิมเลยนะ 2 ที ก็ไม่มี เครื่องหมายสัญลักษณ์
Mistveil Keep.
quest ให้เราด้วยนะ
We now. Excellent. You've done us a great service. Here is your reward.
โอเค ได้เงิน100เหมือนเดิม
You're welcome in Riften,
โอเคจำได้
as long as you continue to obey our laws.
เพื่อนที่เพิ่งมาตอนนี้ก็คือว่าไอ้ตัวนี้อยู่ใต้ลิฟเทนนะฮะ นี่ว้ามาตรงนี้